เบิ่งนกกางเขน นกกางเขนมันสิเข้าหั่ง ตัวผัวตัวเมียมันน่ะตัวเมียมันเข้าหั่งล่ะ มันเฮ็ดหั่งในก้นหม้อหนึ่ง นกกางเขนหลายหลาย เพราะว่าอยู่นี่บ่กินนก นี่คือเสียงมัน ยินบ่น้อเสียงนกตี้ตี้ตี้นกเขาชวาก็หลายน่ะก็ข้ามมา อนุรักษ์เด้ แต่แก้วบ่กินนก เสียงนกกาบอกกาเว้าในป่ายาง นกกางเขนนกเขา อันอยู่โคกบักขามหวานอยู่กับไผ่ ครับขอบคุณหลายด้วยครับคือเขาเบิ่งเขาชมมีหยังก็คอมเมนต์มาเลยครับข้างล่าง แต่แก้วที่ได้มีกดติดตามแต่แก้วเด้อแต่แก้วจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาเสนอ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ